ยันทอไอ้ก็คือผู้ไปชาไปมาเอาเป็นเหล่าเยาอ่ะมาตาคือสตุลาเวเลยโอจ้าเมอีกาปูอ่ะสุฟูเมอีกาปูเตเบมาเลยอีกาคาลุทาเชียเวอ่ะมาตาคือข้อกาซาเลยปอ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 เลยนะบอกจ้าเลยอ่ะมาตาคือกามาลาเลยกาชอใจเวอ่ะกาชอใจเวกากาฟิลาอยู่ที่กากาฟิลาอยู่มาช่วยมาตาคือกันแต่ละบ้านก็คือแค่แต่ละช่วยเสคือเลยปอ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 อยู่ชอใต้กับมือจ้าเลยจ้อเขาคู่ชอใต้มาจ้อเขาคู่อ่ะกาเอาเอาคือเขากะแต่ไอ้เนี่ยอีกากูนอชอใต้เลยนอ นอปกูนอที่มาโนกูนอโตนอชอใต้ไหมกากูบูดาจ้าเลย บูจ้าที่กูชอใต้ไปช่วยเฮงเจ้ากูมีชอบไปมีชอบมาเพวิชติผาถาทอสติดอกคาจิปีลากาเวเลโอโลโกวิปาวิมาเลยกติลาเวเลเยกาโอโลทาจ้าดาเลตอคอจะกกุเปือกุลาวิทาปตอมีชอบไปและมีชอบมาและโอเมียเปียและโอปาเปียและยาโจดาวิชติผาถาตอยลากาเวนาลีโนมาลีมีชอบไปมีชอบมาเปียวิชอมาฮืดาสิทากาสวิทาปตอลีโนเมียโนฮืตัววิชอโอปาเปียยาโจลาวิเตโนยามีแกกานุสาวิทาปตโนปาโอสวินุฮืตุวิชอโอเมียเปียโฮยาโจดาวิเตนุสาวิทาปตอถ้าตัวสอเลนุ่มมาโจตีกะเลตีกะหาอยู่กะดาเลฮืดาเลฮืดาเลเยกาตาเวเลฮืดาเลเยกาตาเวชาวตกะฮืดาเลเยกาตาเวโกเลโนอเมียเลอพอเพวิชติผาโนอเมียเวอปาปีวิยาโนอคลุโยโนเกียวเชลากามากูเลโนมาสมาจตาเตเลโนอเมียเวออยาอปาเปียจดาลาวิทากาโนยาทาโนหะเลกาปีวิเคเลฮาเลวิเคโนเมียโนปาเปียจดาลาวิยาวิทากาโนคาเดฮาเลเลคาเดกาปีเลโนกาปีกาคือกาปีกาโจวิเคเลโนยาคิกกติหาเลยามีมากะเควิโอเลโนซาวิโนปาโนฮือวิชิบุโชโอเมียเปียโฮยาโจดาลาวิเตโนซาวิทาปตอชบตโนปาโนปาเวโอเมียปีวิยาจอดาลาเวโอวิกาโนเกียวกูลาวิมาโกโนเกียวเชลาวิมาโกเลมาสมาจตาเตเลโนยาทาโนฮาเลวิเคโนโอปาเวโอเมียปียาจอดาลาวิทากะคาเดฮาเลเลคาเดกาปีลีโนกาปีกาวิเคเลเยกาโอโลโอคลูจะเคจะเคพ่อปะฮะเปจาเล ยันอปอเมียเพวิชติผานุ่มมาเลมากาบาดาชีวิโกเลตาบาดาเลบาดาก็ปะฮะโลจะเคตอลาเวเมเลตาหนอโกเลจิติคือมีชอบปามีชอบมากาฟุเชวิเขนาเล อปาเจ้าอีจ้าเพวิโกชอคอสปุโกเล นอยูวิอปาอีแต่แต่ไม่กะยาอูวิติปาอคลุนโนวิอบูธามาลืแม่ลิโนกาปีวิติคาทาโนฮะปีวิติคาทายอลิโนมอลาวิติคาทาโนแค่เดกอนหาซาลาวิเลอวิโน ชลบตอเมติเลติคืออปาเจ้าอีจ้าเพียเวยาจ้าพาจ้ามาจ้าก็ยอมันหาซาเวลีโอโลก็อปาเจ้าอีเจชชคมาสวิทปตอเลเยก็โคกับพี่ดาดีดายาดาคือตอลาเวลีอปอเมียเพียกะอปเมียเพียกะพี่ดายาดาคือตอลาเวโนก็งายามาหาเลก็ขทากงายาลาก็มาสมาจ้าเตเวงายาลาก็มกะข้อฟ้าจ้าเวก็เวยูยาก็แค่มาเตโมจะแค่แค่ปีเวจะแค่แค่วูจ่าปีเวกูนะ ตอข้อคิดกูดาดีดาคือก็ตอลาเวก็เขานุ่มมาอปอเมียเตก็เลยมุกว่าก็พะได้เวเลย ยึดขาดามากก็ก็พะได้เว ชิทัปตอเล นุ่มมาเลยเลยโนยาทาโนกาปีเวก็โนเมียวิยาทากโนคาเดกาปี โนยาทาโนกาปีเวก็โนพ่อวิยาทากโนคาเดกาปีเลย ข้าสุสวยกาปีเลยตีกาเวโคลขไม่จก็ขไม่ข้าสวยไปปีเลย โอเคเตก็เยกาชพี่ดายาดาเกมาจแม่ลิมิชอบไปมิชอบมาเพชติผาทะเลอโลปะฮะเลจะเคมาเพจิกาโก นุ่มมาอคโลยาก็กอยเวตีกาก็จอเลเวโนโอเคก็นุ่มมาพี่ดายาดาเกมาจอ แค่ก็ยาออกกันอุบิชนุ่มมาก็กอยจอดาเวไม่เวก็กะข้าสวยก็ตีฮาเลปีเลกาปีกากาปีจอเวเคเล กาปีกากาปีจอเวเคคาเดกาปี นุ่มมาเลกาปีกากาปีจอเวมาจอก็ยาคาตอโคซาโคชจะมุตอโคตากูเล ฮาเลฮากาลาเวโอคลกาตอโคดาดาเวกูปิเลจะมบุสนากะเตียเลโคทากา อปายากุลาโกกามาฮาซาพอเตโอมียากุลาโกกามาซาพอเตเวอะโคกามาเชเตเล จะมือบุสบกาเตโอคิตาเตเลโอโน ฟูชิโมจิกาปีมากาโกทกายาคาตอโคซาโคดาวิชกุปีกาเวเลนากาลา ชอชอปาเจ้าอีจ้าเพเลชโคชโคสปุเวโกเล โนเวพาจ้ามาจ้ายาโอเวกา โนเวบูทามาลืแมลิโนทาคาเดนหาซาลาเวลิโนโมลาเวติยาธามากุโนลูลาเวทายโนลูเวโอกุโอจิโจกุธามากุเล โยหุเลจ้าจ้ากะจ้าปูเวโกเลเจ้าตอมเตเลพาจ้ามาจ้า ไล่กาเลอปาเจ้าอีจ้าธามาสุโตเวโอโลโกอปาเจ้าอีจ้าชอ โย อ่ายาโอติปามาอืลาสิธามาสมาจ้าตีเปียตะก็ยากะชะกเลตกเกเวโลเวโนยูจ้าจ้ากะจ้าเปื้อลาโอเควิเยนุกามาสมาจ้าก็ตีลาเวนะเล ชิดาปะโตโนชิติคือเลโน อโลปะฮะชีวิตธรรมะกะขาจ้าตูสพอเล 诺维亚加塔个诺多科萨科达维多努萨努开的古贝哩，诺雷嘎比嘎个嘎比作为奥吉的帕作为个，开的嘎比哩，诺雷嘎比马个个诺可诺加杜嘎马作为个，在哈多科达维错，诺开的古贝哩，多科达维错，富巴内马个乌罗哩。诺科达维错古比嘎维罗，大个扎姆是哪个的打点哩？苏帕加马加亚撇维个苏个尤维奥包一点点麦个个马拉哩诺叫，尤维奥包一点点撇嘞越来越拉维诺叫哩，我别喏。这到开的多年哩，诺亚塔哈维开诺维帕加马加亚个开的哈哩，人家撇维出的帕个诺一加诺巴加个，超考十不维超过，开的哈萨比哩哟，可切哈多。切下撇下多下维的亚他诺来加加个加布过来，又可路切维比比个对哦，可鲁富士的跑可鲁马个莫拉维的亚他马个，诺卡的书多来卡的那啥比哩诺巴诺伊得得个的那啥比哩，我那个怕，我把家为家的个的个个哩，我把伊得得去个个打维个维诺，我把伊得得嘞，我把家为家的个个嘛个的个咩哩，的的个个哩，的个的个的也个可以做呗。我把教育家的位，我一得得，我把得得去我打位个，我把我要加开点来哈啥比位啊，富士做啊开点比位咧，我我要加好咧，又要得得又个块的哈位咧，我把教育家的个的个个咧，我把我一得得配位去我打位个，七八到诺把加内加来诺他打诺诺他哈拉布位个，诺位我不他多拉布位个咧。他连哈萨比嘞，诺巴诺伊得得啊，蒂诺阿伊乌嘞比比维达得嘞，诺巴诺伊得得他诺富西莫吉扎比多比嘎维黑，诺巴扎诺伊扎个诺黑的多比嘞，错个十不维个嘞，诺巴扎诺伊扎嘞，他说啥得到哈个的比那个哟，要把亚米迪个里里拍维个嘞，拍个维个嘞，拍个维个保面拍的维错的帕达巴达得得的嘞，巴达个巴好罗别家开钱的嘛就打没嘞，也搞个巴好罗个维。地老不地老就为过就为个过嘛本嘞，去为好，他都到过个嘛本。你个那个那多了嘞，过马拉个嘞也搞了去，是把哈白家喂，侬自家个嘞去的去哦，说也个咋吃呢呢哦哦，说没吃把没吃嘛也找到了喂，我把别我我面别好也找到了喂，就得把后打喂那那嘞，侬别我别钱个侬是喂嘞，好搞个嘛个嘞。我说侬说路就为也搞教育他侬路侬侬那个是为个我把好给拍了对我是跑。诺诺嘞，诺个是呗，吃了把多说铺切为把好为错，诺个说也个扎多为他多为个诺个个铺多为哟，说该为也个教育的家他诺大都该嘞，诺个诺的家哦难嘞，或者也个嘞，阿萨莫拉为的他说哈嘞多少就个也个的家都该嘞，拍该个保面是掉嘞，掉开的那打嘞，那个打嘞，皮打也打嘞，我出嘞把打把打为他地嘞，我嘞木个把打为的地个保面是不那个，我个也没错，我个是这个。
นกโนจักไงก็จักไงโลตาคือดาวโลอาชกโนเชโลก็เลยตกคอเคเวก็เลยเตโกเตกหายไปเฉยเตเวเลยมาฮือดาสิถ้าก็ตาฮือดาตาฮือดาชมโตถ้ากามานาเลยกาฮือดาก็ชมก็ก็มากามาก็นาเลยตาบาดาก็ก็บาดาเวยาโจกะเลยเจ้าตัวเป่าเมียก็วิวเนาะตีกาอามีตีละก็ตีกาอีกากาเตเวตีกาอีกาเตก็ตีกาอามีกาเตเวเลยนากอล่ะอีกาเลยอีกาขันสวยปอดาละก็อือละก็ถูบาเปียเลยอีกางาจะตีปอดาละก็อีกาลูแพ้ละอีกาลูแพ้ก็มูสพกาตัวก็ถูบาเปียเวอามีเลยอามีปอดาละก็อามีลูแพ้ตุบาเปียเวเลยใช่ปะตัวอามีเลยอีกาโชเจแพ้เมเลยอามีโชอีกามากาอือละตัวตุบาเชเวนะอีกาโชอามีมากาเฮลาตัวตุสบาเชเวนะเลยแค่ก็ตีกาอามีตีก็ตีกาอีกากาตีตีกาอีกาตีก็ตีกาอามีกาตีเวเลยโอเคตีไทยเยกาโชอุสปอตกาตกาดากาแกกาเวอีกาเจติติกามาเพอีกาอือจกว่าถูบาเปเวลุบาเปเวอามีติติกามาเพอามีติติก็ตุบาเปเวเยกาก็ลูกเชกติจลาเวเลยเจ้าตัวแค่เดดอนนี่สติตัวข้าคติปีละกาเวเลยอวิวนี่。